เย้พ่อจะไปสวนแล้วเว้ยวันนี้วันเสาร์ ป้อ อุ้มผมขึ้นหน่อยนะป้อ
ไปไปโชว์สิโชว์สิ
เต้นโชว์เหรอครับแม่
แม่นแล้วครับหวาน ถูก
ดึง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 ถูกใจอย่างกับป้า
เก่งมากครับมาถึงใจพ่ออุ้มขึ้นอุ้มขึ้นครับพ่ออุ้มขึ้นเลย ระวังใบเลื่อยนะไอ้เอ้ย
เตี้ยเมื่อยบออีพ่อให้เต้นนะสบายมากพี่เลี้ยงเพื่อสวนของเรา
พี่ครับบ๊ายบายไปเดี๋ยวแม่ตามไปเด้อ วู้ฮู้วู้ฮู้ ยูฮูยูฮู
พ่อซิ่งไปเล
ไปแล้วครับ
ย
เจอกันที่สวนครับผม
ผมจะพาไปม่วนที่สวนนะครับ